วันนี้เรากลับมาเจอกันนะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับมีข่าวเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นเข้ามา เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ก่อนหน้านี้มีการประเมินกันนะครับ ก่อนไวรัสจะมานั้น ปลายปีที่แล้วจำได้ดีนะครับ หลายคนนั้นพยากรณ์ไว้ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ยากลำบากนะครับ เป็นปีที่ท้าทายของเมืองไทยนะครับ โดยเฉพาะภาคของเศรษฐกิจการเงิน แล้วก็รวมถึงการลงทุนด้วยเช่นกัน แต่พอโควิด สิบเก้า เข้ามานั่นหมายความว่าสถานการณ์ก็จะเป็นแรงกระตุ้นให้แย่ลงไปอีกนะครับ เอาละครับท่านผู้ฟังวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณสวัสดิ์นะครับ ในประเด็นที่หลายคนก็คงเข้าใจนะครับ มีการเลิกจ้างตอนนี้ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ล่าสุดครับโรงแรมวินเซอร์สวีทกรุงเทพออกแถลงการณ์นะครับ เป็นหนังสือประกาศเลิกจ้างพนักงาน แล้วก็ปิดกิจการชั่วคราว คำแถลงนี้มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนนี้เป็นต้นไป คำแถลงมีออกมานะครับ โดยโรงแรมวินเซอร์สวีทกรุงเทพมีการประกาศเลิกจ้างพนักงานแล้วปิดกิจการชั่วคราว เพราะว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โควิด สิบเก้า แล้วก็รวมถึงปัญหาทางเศรษฐกิจที่เราได้เผชิญมาก่อนหน้านี้ ทางโรงแรมนั้นมีความเสียใจอย่างยิ่ง ที่จะแจ้งให้พนักงานทุกท่านทราบว่าโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจและธุรกิจในปัจจุบันนั้นถดถอย และมีผลกระทบอย่างมากในหลายเดือนที่ผ่านมา ทำให้โรงแรมประสบปัญหาอย่างหนักและต้องปิดกิจการชั่วคราว โดยวันทำการสุดท้ายของโรงแรมคือวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ และเป็นวันทำงานวันสุดท้ายของพนักงานทุกท่าน ในนามของครอบครัวโบเสรีวงศ์ขอขอบคุณพนักงานทุกท่านด้วยความจริงใจที่ได้ทำงานร่วมกันมาอย่างดี และขอให้พนักงานทุกท่านทำงานร่วมกันและฝ่าฟันอุปสรรคในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ เราจะเห็นข่าวอย่างนี้ออกมาต่อเนื่องนะครับ อันนี้ยังไม่นับรวมถึงสายการบินแอร์เอเชีย ซึ่งคุณทศพลนะฮะเคยออกมาแถลงไว้แล้วว่ามีการปรับลดรายได้ แล้วก็เงินเดือนของพนักงานมากกว่า แปดพัน คนลง เราเห็นการเลิกจ้างกัปตัน แล้วก็พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินนกแอร์ออกไปแล้วเนี่ยนะฮะ นี่ยังไม่นับรวมถึงกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรมร้านค้าต่างๆ ธุรกิจรถเช่ารถทัวร์ ได้รับผลกระทบไปมากมายก่ายกองนะครับ ก่อนหน้านี้เองเราก็ได้เห็นมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจไทย โดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการพูดคุยกับธนาคารพาณิชย์ทุกธนาคารให้มีการปรับลดเรื่องของการผ่อนชำระหนี้บัตรเครดิตขั้นต่ำให้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดคงค้างนะฮะอาจจะเหลือที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล รวมถึงลูกหนี้สินเชื่อประเภทอื่นๆด้วยเช่นกัน นะอันนี้คุณผู้ฟังเองนะผมแนะนำนะครับเดินไปที่แบงค์นะฮะที่เรามีหนี้อยู่ไปคุยไปพูดไปจา นะครับเพราะว่าเรานั้นสามารถที่จะพูดคุยกับสถาบันการเงินเพื่อเข้าสู่การประนอมหนี้ก่อนที่จะเป็นหนี้เสียได้อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับแล้ววันนี้คุณสวัสดิ์มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่า ภัยแล้งนั้นใกล้เข้ามานะครับนี่ยังไม่นับรวมที่เป็นภัยแล้งที่เกิดขึ้นและรู้ปัญหามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ตอนนี้ครับภาคเกษตรหนักเพราะต้องใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคด้วยแล้วก็การดูแลพืชไร่ทางการเกษตรนี่นะครับตอนนี้ครับมีข่าวดีทางกรมแรงงานนะครับกระทรวงแรงงานนั้นขาดแคลนคนดูแลสวนดูแลต้นไม้ตัดแต่งแล้วก็ทำความสะอาดในบ้านหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ทางหม่อมเต่านะครับท่านเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลมีการแถลงข่าวเปิดตัวแอปพลิเคชันรวมช่างออกไปก็มีช่างไฟฟ้าช่างเครื่องปรับปรับอากาศช่างประปาและสุขภัณฑ์ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ใช้บริการอย่างหนาแน่นจริงๆอันนี้ครับจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมาพูดคุยกันว่าคนที่ตกงานภัยแล้งที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาถ้าเรามีการปรับและมีการรวมตัวกัน เรื่อง งานเรื่องรายได้จะไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปตอนนี้คุณสวัสดิ์อยู่กับเรานะครับไปทักทายท่านนะครับคุณสวัสดิ์ครับเช้านี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับตอนนี้หลายภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็มีการปิดตัวลงล่าสุดโรงแรมวินเซอร์สวีทกรุงเทพนะฮะมีจดหมายแจ้งพนักงานว่าจะขอปิดกิจการชั่วคราวสิ้นเดือนเมษายนแล้วก็มีจดหมายออกมาขอโทษนะฮะในนามของครอบครัวโบเสรีวงศ์ ที่ทำงานร่วมกันมาหลายสิบปี พนักงานทุกคนนะฮะจะต้องร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้แต่อีกมุมหนึ่งครับคุณสวัสดิ์ครับเราได้เห็นนะครับทางกระทรวงแรงงานโดยหม่อมเต่านะครับหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลท่านว่าการกระทรวงแรงงานท่านออกมาแถลงข่าวเปิดตัวแอปพลิเคชันรวมช่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่างไฟฟ้าช่างเครื่องปรับอากาศแล้วก็ช่างประปาและสุขภัณฑ์ ผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากผู้ใช้บริการ มากจนเกินที่จะให้บริการคุณสวัสดิ์คุณสวัสดิ์คิดเห็นยังไงครับเรื่องนี้
โอ้อันนี้เป็นที่น่า ยินดีด้วยครับ
ครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยนะฮะ มันควรจะทำมาเป็นสิบปีแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ผมเคยพูดเอาไว้หลายครั้งแล้วนะครับว่า โรงเรียนเนี่ยนะฮะสารพัดช่างที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ นะฮะปีแรกเนี่ยนะฮะเราก็เรียนอยู่ในห้องเรียนนะฮะปีที่สองนี่นะฮะโอเค แล้วก็ให้บริษัทให้ให้โรงเรียนเนี่ยนะฮะไปรับงานภายนอกได้ สมัยโน้นเนี่ยนะฮะยังมีเนี่ยนะไอ้ก่อสร้างยังใช้ก่ออิฐถือปูนเนี่ยนะเยอะมาก
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะทั้งตัดเหล็กทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะน่าจะเนี่ยนะฮะ
อ่า
โรงเรียนสารพัดช่างมีหมดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ซ่อมรถยนต์ นะครับ พ่นสีรถยนต์เนี่ยนะสารพัดช่างเหมือนกันแล้วก็ ซ่อมประปาที่บ้านนะฮะแล้วก็ไฟช็อตที่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะทำได้มาหลายสิบปีแล้วเขาจบพอจบป๊อปเนี่ยระหว่างที่เรียนเขาก็ได้เงิน แล้วก็เนี่ยนะฮะจบมาเขาก็สุมหัวกันเนี่ยนะ ไม่เกินเจ็ดแปดคนเนี่ยนะฮะเขาก็ตั้ง บริษัทได้แล้วที่จะรับงานเนี่ยนะฮะ ตามบ้าน ทั้งทำสวนด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่เฉพาะสารพัดช่างแบบนี้นะครับแม้กระทั่งสมัยโน้นเนี่ยนะผมบอกว่ามันมีเย็บปักถักร้อยด้วย
งานหัตถกรรมนะครับ
สอนด้วย ถูกไหมครับและมีช่างไม้ด้วย
ครับ ครับ
นะฮะคนที่จบทางดีไซน์มาเนี่ยนะฮะเขาก็จะดีไซน์เนี่ยนะไม่ต้องมาเปิดโรงงานไปจ้างโรงเรียนทำเก้าอี้แบบนี้ทำโต๊ะแบบนี้แล้วก็ขายรัฐเนี่ยนะฮะก็ควรจะจัดที่เนี่ยนะฮะใต้ทางด่วนใต้ทางด่วนเนี่ยนะฮะหรือที่ไหนว่างๆให้คนเหล่านี้ไปขาย
ซึ่งใต้ทางด่วนที่คุณสวัสดิ์พูดถึงเนี่ยพื้นที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับตอนนี้
โอ้อันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้ามาผมพูดมาเป็นสิบปีแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะผมก็ไปเห็นประเทศที่เจริญแล้วเขาก็ทำแบบนี้
ครับเรามีพื้นที่อยู่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่ครับเพราะงั้นวันนี้ผมยินดีกับหม่อมเต่าที่มีความคิดแบบนี้เนี่ยนะ
ครับ ครับ
วันนี้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะเล็กๆน้อยๆที่เกิดในบ้านเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเราหาช่างได้เนี่ยปากซอยเนี่ยนะร้านไหนขายขายไก่ท่อน้ำอะไรอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะไปซ่อมให้เราได้แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
แล้วก็คนที่จะเข้าไปใช้บริการคุณสวัสดิ์ครับสามารถที่จะเข้าไปค้นหาแอปพลิเคชันรวมช่างได้ใน Play Store และ App Store
ใช่ครับ
พร้อมทั้งดาวน์โหลดและติดตั้งทั้งระบบ Android และ iOS ภายใต้แนวคิดแอปรวมช่างใช้ง่ายแค่คลิกเดียวครับคุณสวัสดิ์
ใช่นะฮะแม้กระทั่งทำสวน
ครับ
นะครับ
อ่า
แล้วก็เดือนหนึ่งมาเช็ดมาเช็ดมาถูบ้านเนี่ยนะสำหรับ คนที่ฐานะร่ำรวยหน่อยเนี่ยนะฮะที่มี ปูด้วยหินอ่อนอะไรก็แล้วแต่นะก็มาถูแล้วก็เช็ดแชนเดเลียเช็ดหน้าต่างเช็ดกระจกอะไรพวกนี้ให้ใส
ครับ ครับ
นะฮะเขาจะโอเคมาขอเก็บเงินไปรายชั่วโมง
ครับ
ถูกไหมครับถ้าไฟช็อตโทรไปเนี่ยปั๊บเดียวเขามาทำให้เลย
ครับ
นะฮะเขาก็ละกลุ่มเด็กรุ่นใหม่นี่ลงทุนระยะแรกไม่ต้องมากด้วยนะฮะแค่มีตุ๊กตุ๊กสองคันก็ได้แล้วตุ๊กตุ๊กเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำมามาเนี่ยนะครับเป็นแผงวางเครื่องไม้เครื่องมือได้หมดเลย
ครับแล้วก็ทำงานคล่องตัวสะดวกในการเดินทางด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็วันนี้เนี่ยนะเกษตรเนี่ยนะไม่จำเป็นจะต้องเรียนเกษตรชั้นสูงเลยเนี่ยนะครับแม้กระทั่งชาวไร่ชาวนาเนี่ยนะฮะก็มาทำได้ปลูกสุนะฮะมา
ครับ
ตัดหญ้าให้เขาแล้วก็ปลูกต้น ตัดกิ่งไม้ปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะได้รู้ว่าต้นไม้ต้นชนิดนี้เนี่ยนะฮะอย่าไปใช้น้ำมากนะเขาก็รู้หมดใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าถึงอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะมาตัดแต่งให้ นะฮะตัดหญ้าตัดอะไร
ครับ ครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเจอเรื่องของภัยแล้งเล่นงานเราอาจจะมีการรวมกลุ่มกันนะครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรี วัตถุมงคลเองท่านบอกเองว่าตอนนี้ขาดแคลนคนดูแลสวนตัดแต่งแล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้านก็สามารถจะรวมตัวกันได้นะครับเพราะพวกคนพวกนี้มีทักษะเรื่องของภาคเกษตรอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเวลานี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
สมัยก่อนที่ผมคิดเนี่ยนะฮะก็ยังไม่มีไอ้เทคโนโลยีที่จะติดต่อเนี่ยนะฮะมีแต่โทรศัพท์
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลานี้มันมีแล้วเนี่ยนะฮะพอจบมาระหว่างเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนเนี่ยนะก็ออกแก้กฎหมายซะให้โรงเรียนรับงานได้
ฮะ แล้วทำให้เด็กก็ลดปัญหาสังคมในการยกพวกตีกันได้ด้วยนะครับ
ใช่นะอย่างเวลานี้เนี่ยนะฮะแต่ว่าเด็กจะต้องคิดนะฮะว่า เริ่มต้นชีวิตเนี่ยนะฮะขอให้มีงานทำทำอะไรก็ได้
ทำไปก่อนอย่าเลือกงานนะครับ
นะฮะ ทำไปก่อนเวลานี้เนี่ยนะฮะอย่างเวลาเนี้ย ก่อสร้างเนี่ยนะฮะ คนงานต่างชาติทั้งนั้น
ครับต่างด้าวทั้งนั้นนะครับตอนนี้ครับ
ใช่ครับทำไมเนี่ยนะเด็กไทยถึงไม่ทำนะฮะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
อย่างเวลานี้ที่ผมยกตัวอย่างไปหลายครั้งแล้วเนี่ยนะครั้งที่ฮ่องกงได้พัฒนาเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเป็นไงครับคนฮ่องกงเนี่ยนะเขาก็ไม่ทำงาน
ครับ
นะฮะ คนจีนมาทำงานก่อสร้างเนี่ยนะกินเนี่ยนะวันหลายตังค์
มาจากแผ่นดินใหญ่นะครับ
ค่าแรง ใช่ครับ
ครับ
เพราะงั้นเวลานี้เนี่ยนะหน้าปากซอยบ้านผมก็สร้างตึกหลายตึกปรากฏว่าเป็นชาวพม่าหมดเลย
ครับครับอ่า
เพราะงั้นเนี่ยนะฮะคนไทยจะเริ่มต้นชีวิตเนี่ยนะแล้วเรียนรู้จากการทำและตัวเองเนี่ยนะก็มีทฤษฎีการเรียนอยู่แล้วเนี่ยจากการเรียน
ครับ
ถูกไหมฮะเสร็จแล้วก็มาพัฒนาพัฒนาบางทีพอจบออกมาเขาก็เป็นเถ้าแก่ได้
ใช่ใช่นะครับ
นะ รถยนต์เราบ้านเราเนี่ยนะฮะ
เด็กก็ได้มีการฝึกทักษะแล้วก็ได้มีการเรียนรู้ในอาชีพด้วยกันซึ่งกันและกันนะครับ
ใช่รถยนต์ประเทศของประเทศไทยมีเป็นสิบล้านคันเนี่ยนะ
ครับ
ก็แก้กฎหมายนิดนึงว่าถ้าซ่อมระดับนี้เนี่ยนะฮะ สามารถซ่อมในตึกแถวได้
ใช่ครับเป็นพวกช่างยนต์นะฮะคุณสวัสดิ์
นะฮะอย่างที่ห้อง ใช่อย่างที่ฮ่องกงเนี่ยนะประเทศที่เจริญแล้วเขาไม่มีอู่ใหญ่หรอกครับนะฮะเขาใช้เนี่ยนะเสร็จ ในห้องแถวเขาก็รับจ้างเนี่ยนะซ่อมอืม
ด้วยพื้นที่ที่จำกัดของเขาด้วยนะครับส่วนหนึ่ง
ใช่แล้วเขามีห้อยเนี่ยนะฮะขึ้นไปตึกแถวเนี่ยนะเขาสามารถซ่อมได้สองคัน
ครับครับคุณสวัสดิ์กำลังจะหมายถึงว่าช่างยนต์เนี่ยประเภทซ่อมแบบ quick service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะฮะแล้วก็ขัดสีขัดอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า โอ้โหนี่ถ้ามีใครฟังอยู่แล้วเอาไปทำนี่รวยเลยนะครับคุณสวัสดิ์ไอเดียนี้
ไม่ถึงกับรวยเลยครับแต่ว่าเป็นชีวิตเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่อยู่ดีกินดีนะฮะ
ครับ อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยนะผมเอารถไปโชว์ที่เอ่อ เอ่อรอยัลออคิดที่ริมน้ำนะฮะแถวโอเรนเตนนะฮะโรงแรมโอเรนเตน
ครับ ฮะ
นะฮะผมบริษัทที่รับขัดรถเนี่ยนะฮะเหลือเชื่อว่าเขาขัดมาเงาวับเลย
ครับครับรับดูแลเรื่องของสภาพรถยนต์นะครับ
นี่ครับโอเคผมกำลังจะไปบอกเขาว่าหลังจากพรุ่งนี้เอารถกลับมาแล้วเนี่ยนะผมบอกเรามาทำที่บ้านผมหน่อยเลยทั้งหมดที่ออฟฟิศเนี่ยนะมีอยู่ร้อยกว่าคัน
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นการสร้างงานเลยนะครับคุณสวัสดิ์
ก็ปีหนึ่งเนี่ยนะผมหมดค่าล้างรถเช็ดรถขัดรถเนี่ยนะฮะหลายแสนบาทอืม
ครับ โอ้ครับครับ
ไม่เป็นไรผมมีเงินอืม
ครับ
แต่ว่าทุกคนต้องรู้เนี่ยนะฮะผมก็เปิดเปิดเปิดไตให้ฟังแล้วนะฮะ
ฮะ
ผมเองเนี่ยนะอะไรผมก็ทำนะสมัยผมวัยรุ่นเนี่ยนะรับจ้างเฝ้าศพผมก็ทำ
ครับทำทุกอย่างที่เป็นเงินนะครับ
นะฮะรับจ้างเฝ้ารถเนี่ยนะผมก็ทำ
ครับครับ แล้วก็ทำงานหาเงินตั้งแต่เด็กนะคุณสวัสดิ์ครับ
ใช่ครับ นะฮะแต่สังคมวันนู้นกับวันนี้อาจจะผิดกันเนี่ยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเขาไม่เขากลับยกย่องไม่ดูถูกเลยโอ้ยเด็กคนนี้มันขยันเว้ยอืม
ครับ ใช่ครับจะเป็นที่น่าชื่นชมแล้วก็เป็นที่พูดลับหลังนะครับว่าในมุมดีๆครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเวลานี้เนี่ยเวลานี้ผมคิดว่า
ครับ
มันถึงจุดแล้วนะสังคมมันเริ่มที่จะมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เนี่ยนะเราเกิดปัญหาเนี่ยนะเศรษฐกิจไม่ใช่ประเทศเราคนเดียวนะครับ
ทั่วโลก
ทั้งโลกเลยเนี่ยนะครับ
ฮะ คุณสวัสดิ์มีอะไรที่อยากจะบอกพี่น้องคนไทยนะครับตอนนี้ดูเหมือนหลายธุรกิจเริ่มที่จะมีการปิดกิจการแล้วคนเริ่มตกงานมากขึ้นนะมีอะไรจะให้กำลังใจกันไหมครับ
คือ มันมันเอ่อผมอยากจะฝากไว้อย่างนี้ครับ นะ บางอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะในช่วงที่ปิดเนี่ยนะฮะก็ควรจะจ่ายเงินเดือนเนี่ยนะครับ ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่ไม่ต้องมาทำงาน
ให้อยู่บ้านแต่จ่ายเงินเดือนแค่ครึ่งเดียวนะครับ
ใช่ครับอันนี้ผมทำมาแล้วครับตอนที่หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโรงงานเหล็กผม
ครับ
นะฮะผมปิดไปสามปีนะฮะระหว่างปรับปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยนะครับผมจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้องเนี่ยนะฮะ
ฮะ
สาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมาทำงาน แต่ว่าคนที่ต้องมาทำงานผมจ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่ได้ทำงานเดินเครื่องหรอกครับให้มาโรงงานเพื่อ อุ่นเครื่องจักรบางตัวอืม
ครับครับอืม
นะครับจ่าย เจ็ดสิบห้า
ครับ
แต่ว่าถ้าผมได้ กลับมาแล้วได้เงินกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะได้ทุนกลับมาที่จะเริ่มเนี่ยนะผมจะประกาศว่าทุกคนจะต้องกลับมาภายในสามสิบวัน
อ๋อครับครับอันนี้ก็เป็นไอเดียที่น่าน่าสนใจนะคุณสวัสดีนะครับอันนี้
นะฮะ คือคือคืออย่างนี้ครับ
ครับ
นะฮะจ่ายครึ่งหนึ่งเนี่ยนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์บางธุรกิจเนี่ยนะครับมันไม่เจ๊งหรอกครับนะฮะแค่ยังเก่งก็สามเดือนหกเดือน
ครับยืดอายุยืดเวลาได้ครับ
ใช่ครับแล้วก็เราเราสามารถรักษา human resources ของเราด้วยทรัพยากรบุคคล
คุณคุณสวัสดิ์ครับในฐานะที่เป็นประธานบริษัทหลายบริษัทนะฮะเป็นผู้ก่อตั้งเหมราชพัฒนาที่ดิน เวลาที่นายจ้างเขามองลงมาอย่างลูกจ้างเนี่ยเขาคิดเห็นยังไงกับลูกจ้างคนพวกนี้ครับ
คือเอ่อคืออย่างนี้ครับ
ครับ
บังเอิญอุตสาหกรรมของผมเนี่ยนะฮะผมจะต้องพึ่งทรัพยากรบุคคลเหล่านี้
ครับ
นะฮะเพราะว่าสิ่งที่ผมลงทุนเนี่ยนะฮะหลายหมื่นล้าน ฝากไว้กับคนงานพวกนี้
ครับเป็นเฟืองจักรที่สำคัญด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็แม้กระทั่งเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือร้านค้าเนี่ยนะอย่างสมมุติว่าโอเคศูนย์การค้าเนี่ยนะที่เดอะมอลล์อะไรที่เขาเปิดกันเนี่ยนะถ้าขึ้นปิดสนิทเลยเนี่ยนะครับคิดว่าเนี่ยนะฮะมันจะแย่ไหมนะฮะของใช้ในในในนั่นนะทั้งฝุ่นเนี่ยนะฮะมันแปลกนะเครื่องจักรไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าไม่ ไม่ไม่มีคนเข้าไปใช้เนี่ยนะฮะมันจะเสื่อมเร็วมาก
ครับแต่ถ้าใช้ทุกวันโอกาสเสื่อมช้านะครับ
อย่างเนี้ย ใช่แม้กระทั่งบ้านคุณเนี่ยนะ
ครับ
คุณลองปิดไปปิดไปหนึ่งปีไปอยู่ใหม่สิ
อ่า ครับ
นะปลวกก็กินอะไรก็กินเนี่ยนะถ้าถ้ามีคนเดินอยู่เนี่ยนะยังอยู่ในบ้านเนี่ยนะมันจะน้อยลงไปเยอะเลย
อ่าอันนี้จริงครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงครับครับ
ถูกไหมครับและอย่างผมฝากข้อคิดเอาไว้ด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วผมได้อ่านข่าวเนี่ยนะฮะ
ครับ
เจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะ
อ่า
บ้านใช้เทคโนโลยีหมดเลยแม้กระทั่งประตูเข้าบ้านบานเลื่อนอะไรอะไรพวกนี้เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเดินผ่านจุดนี้แล้วเนี่ยนะฮะไฟเปิดพอเดินออกมาสักเมตรหนึ่งปิดเนี่ยนะฮะไม่มีความจำเป็นอะไรเลยความเป็นมนุษย์ของพวกคุณหายไปไหนแค่ปิดไฟเปิดไฟแค่นี้มันยากหรือไงแค่เปิดเปิดประตูบ้านเขาเนี่ยนะฮะ
ไฟดับ ครับครับ
แล้วเป็นไงครับ เกิด บกพร่องของเทคโนโลยีหนีบตาย
เสียชีวิตเลยครับเศรษฐีด้วยนะครับคนที่ตาย
เสียชีวิต ใช่ครับ
ครับ
นะฮะถ้าหากว่าเราเราใช้ไฟฟ้าแบบธรรมดาเนี่ยนะถ้าเสียเกิดไฟช็อตขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ต้องเนี่ยนะฮะ ช่างเนี่ยนะฮะ ที่พวกอาชีวะเนี่ยจับกลุ่มเนี่ยนะเพราะซ่อมไฟในบ้านไม่ยากหรอกและกรณีสร้างบ้านเนี่ยนะก็ขอให้ช่างวิศวกรเนี่ยนะทุกคนจะต้องมีแผงหมด นะฮะแผงของประปาเมนอยู่ไหนไฟฟ้านะฮะจะต้องทำแผงออกมาเวลาเนี่ยนะไฟฟ้าจุดไอ้ไอ้สวิตช์ตัวนี้ control ชั้นล่างห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เวลาเขามาซ่อมเนี่ยนะเขาดูง่ายเลย
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่ทิ้งอะไรไว้เลย
ครับทำให้การดูแลรักษาจากนั้นไปจะเป็นเรื่องยากนะครับครับ
นะผม ใช่ครับ
อ่าอันนี้จำเป็นฮะ
นะแม้กระทั่งวันคนในบ้านผมยังซ่อมได้เลยเพราะว่าจุดนี้ แอร์นี่เนี่ยถูกตีตกมาเนี่ยนะฮะเราก็โอเค
ครับ
ไอ้ คนในบ้านก็โทรไปให้ช่างมา
ครับ
ที่แป๊บเดียวเสร็จ
ครับจริงๆต้องมีแบบแปลนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นการดูแลรักษาหลังจากการใช้งานแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมดีใจกับหม่อมเต่าเนี่ยนะฮะได้ทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็จงพยายามจะพัฒนาให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ ครับ แล้วดูจากจำนวนนะฮะคุณสวัสดิ์ครับจำนวนช่างที่ตอนนี้มีให้บริการในศูนย์แอปพลิเคชันรวมช่าง มีทั้งหมดเจ็ดร้อยแปดสิบหกคนทั่วประเทศนะครับแต่สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนั้นมีช่างให้บริการอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคนซึ่งไม่เพียงพอกับความต้องการในขณะนี้นะครับ
ไม่ ที่จริงแล้วมีมากกว่านี้เราผิดวินัยนะฮะ
ครับ
สารพัดช่างเยอะเลยใช่ไหมฮะ
อ่า จริงครับอันนี้
อย่างคนนี้นะฮะผมทาสีบ้านผมเนี่ยนะฮะเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ฮะ ครับ
ล้านสอง
ล้านสองค่าแรงอย่างเดียวเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับครับ
ไม่ทั้งค่าแรงค่าสีด้วย
อ๋อค่าแรงค่าของ
อืม
คุณสวัสดิ์ครับเรายังมีประเด็นอีกเยอะแยะนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวที่ธุรกิจโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวเขาบอกว่าจากนี้ไปจะอยู่อีกไม่ได้เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับแล้วก็เรื่องของภาคเศรษฐกิจจะทำให้เงินรายได้จากเมืองไทยนั้นหายไปตรงนี้ทั้งระบบ หนึ่งแสนล้านผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เกินกว่าที่เราจะเยียวยาแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ